คนจีนตะลึงลุคนี้ของลิซ่าทำชื่อพุ่งทะลุติดเทรนด์ในช่วงเช้าของวันที่ สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมาครับลิซ่า BLACKPINK เธอถูกพบเห็นที่สนามบินนานาชาติอินชอนพร้อมกับออกเดินทางไปยังกรุงเทพประเทศไทยครับเธอกำลังเริ่มต้นการเดินทางเพื่อมีส่วนร่วมในแคมเปญโฆษณาและปฏิบัติหน้าที่ในฐานะ ambassador ระดับโลกของแบรนด์หรูอย่างเซลีนที่สนามบินนะครับลิซ่าปรากฏตัวอย่างสลวยสวยงามต่อหน้านักข่าวและแฟนๆของเธอครับพร้อมกับทักทายด้วยรอยยิ้มอันสดใสที่น่ารักและอบอุ่นเป็นมิตรมากๆแสดงให้เห็นถึงมารยาทของเธอครับน่ารักมากๆซึ่งลิซ่าเองนะครับเธอก็ยังแบ่งปันกอดกับแฟนๆของเธอช่วงเวลาที่น่าจดจำและใกล้ชิดกับแฟนๆช่วงเวลาที่เกิดขึ้นนี้ครับลิซ่าทำให้โลกโซเชียลมีเดียร้อนแรงขึ้นมาทันทีพร้อมกับสร้างการสนทนาอันยิ่งใหญ่ในหมู่แฟนๆครับโดยเฉพาะในเว่ยป๋อของจีนที่แฮชแท็กเกี่ยวกับเธอนะครับพุ่งติดเทรนด์ทันทีโดยเฉพาะเกี่ยวกับชุดเซลีนของเธอและลิซ่าเองนะครับก็ยังขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งในเว่ยป๋อหมวด Recommend และ Entertainment กับแท็กผมหน้าม้าลิซ่ากลับมาแล้วเรียกว่าทำแฟนคลับนั้นตาลุกวาวกับลุคขึ้นเครื่องของลิซ่าเอามากๆขณะเดินทางมาสนามบินอินชอนประเทศเกาหลีเพื่อบินกลับมายังประเทศไทยครับงานนี้ก็เจอสื่อรัวชัตเตอร์แบบรัวๆครับพร้อมเก็บภาพซุปตาสาวในลุคชิวๆแม้ภาพรวมดูชิวๆครับแต่ไปส่องราคาเครื่องแต่งกายของลิซ่าครับแต่ละชิ้นนั้นโอ้โหไม่ชิวเลยตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าครับจากแบรนด์เซลีนกับเสื้อแขนยาวกางเกงวอร์มผ้ากำมะหยี่สีน้ำเงินเข้มเข้าเซ็ตมากๆจากคอลเลคชันเซลีนซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสี่ พร้อมกับรองเท้าผ้าใบสีขาวกับรุ่น Celine Runner ซี อาร์ ศูนย์ หนึ่ง ตามมาด้วยกระเป๋าขึ้นไหล่อย่างอวาแบ็กรวมๆแล้วแตะ สองแสน แน่นอนจ้างานนี้ครับก็มาดูกันว่าเสื้อผ้าแบรนด์เซลีนแต่ละชิ้นที่ลิซ่านะครับหยิบยกขึ้นมา match มีราคาเท่าไหร่กันแน่เพื่อสาวๆหนุ่มๆนะครับจะไปตามหากันมาใส่ในช่วงปีใหม่เริ่มต้นที่แจ็คเก็ตและกางเกงครับยังไม่ทราบราคาที่แน่ชัดส่วนรองเท้าผ้าใบสีขาวอย่าง Celine Runner ซี อาร์ ศูนย์ หนึ่ง Low Lace Up Sneaker ครับราคา สามหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทตามมาด้วยกระเป๋าขึ้นไหล่เซลีนอวาแบ็กราคา หกหมื่นแปดพัน บาทและกระเป๋าใบใหญ่ของลิซ่าครับอย่าง Celine Lark Voyage Black ราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาทรวมๆแล้วครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนี่ขนาดยังไม่รวมแจ็คเก็ตและกางเกงวอร์มที่เธอสวมใส่ด้วยซ้ำครับแม่เรียกว่าใกล้ปีใหม่แล้วลิซ่านั้นเธอกลับมาแจกรอยยิ้มสดใสสดใสให้กับชาวบิงกันเรียกว่าชื่นอกชื่นใจกันไปเลยทีเดียว
And I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel. I think they want me to settle. There's nobody on my level. They think that work is too stressful. I think that work is essential. The grind is all in your mental. And I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon. All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a mask with all.